ตอนที่ ยี่สิบ ปล่อยมือจากพวงมาลัย ขอย้ำอีกครั้งว่า หากคุณต้องการเอาชนะกฎของเงินเดือน ต้องการสร้างความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ทางเลือกที่จะมีรายได้ที่สอดคล้องกับศักยภาพที่แท้จริงของตัวคุณเองก็คือ การเลือกที่จะรับรายได้ตามผลงาน คุณไม่มีทางรวยได้ หากยังคงรอรับเงินเดือนจากคนอื่น การรับรายได้ตามเวลามันเอาชนะกฎของเงินเดือนได้ยากมาก ถ้าคุณจะหาอะไรทำ ก็ขอให้รับรายได้ตามผลงานของคุณเท่านั้น และมันเป็นรายได้แบบเดียวที่อยู่เหนือข้อจำกัดด้านเวลา เพราะคุณไม่มีทางเพิ่มเวลาได้มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน นอกจากตัวเงินแล้ว การรับรายได้ตามผลงานจะทำให้คุณเปลี่ยนตัวเองไปอย่างคาดไม่ถึงในระยะเวลาอันสั้น นี่เป็นคุณค่าที่ถูกมองข้ามไป แต่เมื่อไหร่ที่คุณพัฒนาตัวเองแล้ว จะไม่มีใครแย่งทักษะนี้ไปจากตัวคุณได้ มันจะตามคุณไปทุกหนแห่ง รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่คุณได้เห็นตัวตนของคุณ อีกคนหนึ่งที่เก่งกว่าเดิม คิดต่างจากเดิม และศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดในตัวมนุษย์ทุกคน จะเริ่มเจิดจรัสได้ก็ด้วยงานแบบนี้เท่านั้น ผมพูดเรื่องนี้ซ้ำอีกครั้ง เพราะไม่อยากให้คุณเป็นเหมือนหนอนผีเสื้อที่ผมเล่าให้ฟังแล้ว ผมไม่อยากให้คุณได้ไอเดียมาแล้วก็แค่รู้สึกว่าดีจัง คิดได้ แต่ผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง เดือนหนึ่ง ทุกอย่างก็เหมือนเดิม คุณก็ยังคงทำงานรับรายได้ตามเวลาเพียงอย่างเดียว ผมอยากให้คุณลองมองหาช่องทางที่จะทำให้คุณได้รับรายได้ตามผลงาน ตามความสามารถคุณทันทีเลย ขอย้ำว่าทันทีครับ อาจจะเป็นในงานที่ทำอยู่ เปลี่ยนงานหรือหาอะไรทำเพิ่มให้ต่างจากรายได้แบบเดิม อย่าปฏิเสธโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตคุณ เพียงเพราะงานนั้นไม่ได้การันตีเงินเดือน คุณต้องกล้าคิดนอกกรอบเดิมๆที่สร้างข้อจำกัดให้ตัวเอง ผมมีเรื่องราวที่เป็นตัวอย่างของการคิดนอกกรอบมาเล่าให้คุณฟัง วันหนึ่ง ขณะที่คุณขับรถสปอร์ตสองที่นั่งคันงามของคุณไปอีกเมืองหนึ่ง ระหว่างทางคุณจะต้องผ่านป่าที่มืดมากไม่มีไฟข้างทาง ระหว่างที่กำลังขับผ่านป่าแห่งนี้ ไฟหน้ารถก็สาดไปกระทบเงาตะคุ่มตะคุ่มเป็นร่างคนสามคน พอเข้าไปใกล้ คุณก็จำได้ว่าหนึ่งในนั้นคือคุณหมอที่เคยช่วยชีวิตคุณไว้ ถ้าไม่ได้หมอท่านนี้ คุณคงเสียชีวิตไปนานแล้ว คุณหมอกำลังประคองคนแก่ที่เจ็บหน้าอก ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลที่ใช้เวลาขับรถออกจากป่าไปอีกหนึ่งชั่วโมง ไม่งั้นเสียชีวิตแน่ๆ ส่วนคนที่สามเป็นหญิงสาวในฝันที่คุณตามหามาทั้งชีวิต คุณมีนิมิตหลับฝันถึงเธอทุกคืน จนจำหน้าเธอได้ และเธอก็ถูกชะตากับคุณตั้งแต่แรกพบเลยทีเดียว คำถามก็คือ รถคุณนั่งได้แค่สองที่นั่ง แต่คุณต้องเลือกที่จะรับใครสักคนพาออกไปจากป่าด้วยกัน คุณจะเลือกใครดีล่ะ ถ้าคุณเลือกคุณหมอที่เคยช่วยชีวิตคุณ แสดงว่าคุณเป็นคนที่กตัญญูรู้จักตอบแทนบุญคุณ นอกจากนี้คุณยังสละได้แม้แต่ความฝันซึ่งเป็นความสุขส่วนตัว แต่คุณอาจจะทิ้งให้ใครบางคนต้องเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตา ถ้าคุณเลือกนำคนแก่ไปส่งที่โรงพยาบาล แสดงว่าคุณเป็นคนมีคุณธรรม และบางครั้งก็ยอมปล่อยฝันให้หลุดลอย แม้จะเห็นโอกาสอยู่ตรงหน้า ถ้าคุณเลือกพาสาวในฝันไปด้วยกัน แสดงว่าคุณไม่ยอมทิ้งความฝัน เมื่อมีโอกาสที่จะเปลี่ยนฝันให้เป็นความจริง แต่คุณอาจจะไม่แยแสต่อสังคมและคนรอบข้าง รวมทั้งอาจละเลยคนที่ช่วยเหลือคุณมา เห็นไหมครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน คุณก็ต้องรู้สึกผิด เพราะต้องมีใครบางคนเจ็บปวด ได้รับผลกระทบจากการตัดสินใจที่คุณเลือกคนใดคนหนึ่ง แล้วมันจะไม่มีทางออกที่สวยงามกว่านี้เลยเหรอ แต่คุณรู้อะไรไหม ถ้าผมเป็นคุณนะครับ ผมจะปล่อยมือออกจากพวงมาลัย เดินลงจากรถ แล้วบอกคุณหมอว่า คุณหมอขับรถเป็นใช่ไหมครับ คุณหมอช่วยขับรถพาคุณลุงไปโรงพยาบาลก่อนเลยครับ ส่วนผมจะเดินออกจากป่านี้ไปกับสาวในฝันของผมเอง เมื่อเรื่องลงเอยแบบนี้ คุณอาจจะอมยิ้ม เออ เฮ้ย ยังมีวิธีนี้ด้วยว่ะ นี่แหละครับ การปล่อยมือจากพวงมาลัยที่ผมว่า มันก็คือการคิดนอกกรอบ ทำสิ่งที่คุณไม่เคยคิด ผมกำลังจะบอกคุณว่า ถึงเวลาที่คุณต้องเริ่มคิดถึงทางเลือกที่คุณไม่เคยคิดจะเลือก เพราะสิ่งที่คุณคิดที่คุณเลือก คุณทำมาตลอด มันนำพาคุณมาได้ถึงแค่จุดนี้ ถ้าคุณอยากไปไกลกว่านี้ คุณต้องกล้าเลือกทำในสิ่งที่คุณไม่เคยกล้าทำมาก่อน นั่นคือหารายได้ตามผลงานของคุณ ทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกให้คุณทำตั้งแต่ตอนนี้ครับ จงกล้าที่จะทำในสิ่งที่แตกต่าง ถ้าคุณทำสิ่งที่คุณเคยทำ คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณเคยได้ แต่ถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้เช่นเดียวกัน เชื่อผมเถอะครับว่าเลือกทำงานตามผลงานดีกว่า เพราะขนาดนักเขียนชื่อดังท่านหนึ่งยังบอกว่างานไม่ประจำทำเงิน